สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะของวง IDLE นั่นเองสำหรับวง IDLE เองเนี่ยนะคะ กับการ comeback ของพวกเธอในครั้งนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่พวกเธอเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆ จากการทำงานอย่างหนักการเตรียมเพลงการ comeback ต่างๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งสาวๆวง IDLE เนี่ยก็ถือได้ว่ามีความตั้งใจกันมากๆ ก็ด้วยความครั้งนี้นะคะ เป็นการ comeback ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากครั้งก่อนๆก็คือมาพร้อมกับการมีสมาชิก ห้า คน แล้วก็แนวเพลงต่างๆ ที่มีความแตกต่างไปจากเดิมนั่นเอง รวมทั้งในอัลบั้มนี้เนี่ยนะคะ ก็เห็นถึงความกดดันแล้วก็ความตั้งใจของสาวๆ IDLE จริงๆ แต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ ทาง Official G Idol เนี่ยนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็น Instagram หลักของพวกเธอเลยก็ว่าได้ รวมทั้งแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ อย่าง Twitter เนี่ย ก็ได้มีการออกมาอัพนะคะ ถึงการที่วง IDLE เนี่ยจะมีการ World Tour นั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้ แล้วพอมีการประกาศออกมา ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ตื่นเต้นกันมากๆเลยสำหรับครั้งนี้ เพราะว่าก็จะได้รับชมนะคะสำหรับคอนเสิร์ตของวง IDLE นั่นเองซึ่งแฟนๆนะคะก็มักจะมีการพูดถึงแล้วก็ชื่นชมกันอยู่ตลอดเลย ว่าวง IDLE เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งวงที่แสดงคอนเสิร์ตแล้วก็สนุกมากๆด้วยความที่ทุกคนเนี่ยก็เต็มที่ แล้วก็ด้วยแนวเพลงอะไรต่างๆด้วย สาวๆ IDLE ถือว่าเป็นแนวเพลงที่หลากหลาย มีแนวเพลงมันๆเหมาะกับบรรยากาศคอนเสิร์ต มีเพลงเพราะๆซึ้งๆต่างๆ รวมทั้งแต่ละคนเนี่ยนะคะมากความสามารถมากๆ เป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่ครบเครื่องจริงๆ แต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะมินนี่หนึ่งในสมาชิกของวง เธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาอัพสตอรี่นะคะใน Instagram ของเธอ โดยการได้มีการมาอัพสตอรี่นะคะของวง G-IDLE นั่นเอง ก็คือเป็นการประกาศ World Tour แล้วก็ได้มีการพูดถึงนะคะว่า See you soon Neverland นั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษนะคะ เธอเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาษาไทยด้วยนะคะ กับคำว่าเจอกันเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็พอมินนี่นะคะได้มีการอัพสตอรี่แบบนี้ ได้มีการโพสต์ภาษาไทยแบบนี้ ก็เลยทำให้แฟนๆนะคะ ได้มีการคาดการณ์ว่าครั้งนี้เนี่ยมาไทยอย่างแน่นอน ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ได้ตื่นเต้นกันมากๆ เพราะว่ามินนี่ได้มีการพิมพ์ภาษาไทยนั่นเอง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักจริงๆนะคะสำหรับครั้งนี้กับการที่เธอเนี่ยนะคะได้มีการมาอัพสตอรี่นะคะแล้วก็ได้มีการพิมพ์ภาษาไทยด้วย ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะต่างคาดการณ์กันจริงๆสำหรับการมา World Tour ที่ไทยในครั้งนี้ แต่ว่ายังไงนะคะก็จะต้องรอติดตามสำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าจะมาไทยตอนไหนมาไทยจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวง IDLE ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่มีฐานแฟนคลับอยู่ใน หลายๆประเทศเนี่ยเยอะจริงๆ รวมทั้งในไทยด้วยนะคะ อย่างแฟนๆชาวไทยเนี่ยนอกจากจะชื่นชอบมินนี่ที่เป็นสมาชิกชาวไทยแล้วเนี่ยก็ยังชื่นชอบสมาชิกคนอื่นๆด้วยนะคะ เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีฐานแฟนคลับเยอะจริงๆที่ไทย และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มาพูดถึงกันสำหรับมินนี่นะคะหนึ่งในสมาชิกของวง IDLE นั่นเองสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันวันนี้นะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ